มาแล้วค่ะ แลนด์มาร์คแห่งใหม่จังหวัดระยอง วันนี้เราจะมาส่งมอบคาเฟ่สไตล์ญี่ปุ่นมินิมอลมินิใจกันค่ะ ร้านนี้มีชื่อว่า Coffee Today อยู่แถวบ้านฉางจังหวัดระยองนะคะ ก่อนที่จะพาไปส่งมอบร้านคาเฟ่เราจะมาพูดถึงโครงสร้างและ service หลังนี้กันค่ะ ก่อนอื่นฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องใหม่ให้พวกเราด้วยนะคะ หลังจากตกลงเซ็นสัญญากันเรียบร้อยนะคะ ทางเราก็เตรียมลงงานกันเลยค่ะ เราก็มาวัดพื้นที่เพื่อทำการก่อสร้างและทำตอม่อนะคะ อุปสรรคในการทำงานของเราก็คือ ฝนตกค่ะทุกคน แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ฝนหยุดเราก็มาสู้กันต่อเลยค่ะ หลังจากขุดทำตอม่อเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาขึ้นโครงสร้างกันต่อเลยค่ะ โครงสร้างของเรานะคะ เป็นเหล็กกัลวาไนซ์ทั้งหลังค่ะ เหล็กกัลวาไนซ์ที่เราใช้ก็จะป้องกันการเกิดสนิมนะคะ หลังคาของเราเป็นเมทัลชีตพร้อมฉนวนกันความร้อนค่ะ ผนังภายนอกภายในเป็นวัสดุไฟเบอร์ซีเมนต์ตราเชอร่าค่ะ ประตูหน้าต่างเป็นกรอบอลูมิเนียมกระจกใสเขียวกรอง ยู วี นะคะ ของเราเดินระบบไฟฟ้าแผงควบคุมวงจร ระบบน้ำประปา และระบบน้ำเสียภายในน็อกดาวน์ให้เรียบร้อยค่ะ นอกจากโครงสร้างที่ครบครันแล้วนะคะ เราก็มีรับประกันหลังการขายด้วย หนึ่ง ปี และรับประกันโครงสร้าง สิบ ปีค่ะ ลูกค้าทุกคนสามารถร่วมออกแบบไปกับเราได้นะคะ เพราะเราใส่ใจในความต้องการของลูกค้าค่ะ ต่อมานะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนมาชมบรรยากาศรอบๆร้านกันดีกว่าค่ะ ทุกคนจะเห็นว่าภายนอกร้านเหมือนเขายกภูเขามาไว้ที่ระยองเลยนะคะ มีสะพานแดงเอย มีภูเขาไฟฟูจิเอย ไม่ต้องไปไกลถึงญี่ปุ่นเลยค่ะ ภายนอกร้านนะคะ ก็มีมุมถ่ายรูปให้ทุกคนได้ถ่ายรูปกันแบบชิคๆเลยนะคะ ไม่พอนะคะ ใครที่มีน้องๆ หนูๆ เด็กๆมาด้วย เขาก็มีสนามเด็กเล่นให้เด็กๆได้เล่นด้วยนะคะ พอเราเข้าไปในร้านนะคะ เปิดมาก็จะเจอพี่สาวๆสวยๆคอยต้อนรับทุกคนอยู่ สามารถสั่งเครื่องดื่มและขนมกันได้ที่หน้าเคาน์เตอร์เลยนะคะ ร้านนะคะมีทั้งกาแฟและเครื่องดื่มให้เลือกหลากหลายเลยนะคะ มีทั้งขนมเค้ก ครัวซอง และขนมต่างๆค่ะ ส่วนที่นั่งนะคะ เราก็เลือกได้เลยนะคะ ว่าจะเลือกนั่งแบบ indoor หรือ outdoor นะคะ ต่อไปนี่เลยค่ะ โซน outdoor นะคะ ลมพัดเย็นสบายมากค่ะ บรรยากาศรอบๆนะคะ คือดีมาก นั่งจิบกาแฟเอย กินขนมเค้กเอย ฟินไม่ไหวนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น indoor ค่ะ ห้องแอร์แบบฉ่ำๆนะคะ นี่เลยนะคะ คือภายในร้านนะคะ ที่เราสามารถซื้อเครื่องดื่มขนมอะไรก็สามารถเข้ามานั่งทานตรงนี้ได้เลยค่ะ จะบอกว่าสวยมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะมีภาพบรรยากาศแล้วก็มีภาพนิ่งมาให้ทุกคนได้ดูด้วยนะคะ ทางสนุกสร้างนะคะ ก็ขอขอบคุณคุณเอ็มนะคะ ที่ไว้ใจให้เราได้ดูแลคาเฟ่น็อคดาวน์หลังนี้นะคะ นี่เลยค่ะ ภาพนิ่งนะคะ บรรยากาศภาพนิ่งที่เราเอามาให้ทุกคนได้ชมกันค่ะ ใครนะคะที่มีแพลนอยากสร้างบ้านนะคะ สามารถปรึกษาเราได้นะคะ สนุกสร้างค่ะ เบอร์โทรนะคะ ศูนย์หกสี่ สองหกสอง เก้าเก้าหนึ่งหก ค่ะ โทรเข้ามาได้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ